เอายัง
อ้าวสวัสดีครับ
อะไร
สวัสดีค่ะ
กองเขาเนี้ยกองเขาเนี้ย
วันนี้ป้ามาด้วย กล้องกันนี่แหละ
อ่ะ ทุกคนตอนนี้เดือนอะไรพี่ชัด
เอ่อไป
ปลายมิถุนา
ช่วงนี้เลยแหละสองวันนี้แหละ
คือทุเรียนอะเยอะมากค่ะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตทุเรียน
ราคาส่งทุเรียนตลาดไท
อ่า
ทุเรียนถูก
ทุเรียนถูกใช่ไหม
ถูกแล้วเพราะว่ามันมันเยอะมันเยอะ
ทุเรียนถูก เยอะเลยเต็มเลย
ตอนนี้ทุเรียนอีกรอบหนึ่งเขาว่าเป็นทุเรียนจันทร์ระยองอยู่ด้วยราคาส่งทุเรียนตลาดไทมีส่งเท่าไหร่บ้างแล้วมีแพ็คละร้อยด้วย
ใช่ เดี๋ยวตามไปดูกัน
เออที่นี่
ว่าจะถูกอย่างที่เขาล่ำลือหรือเปล่า
วันนี้มากับปู่ พี่น้ำ มากับป้าโอเคเดี๋ยวไปดู อันนี้ร้านประจำพี่น้ำชอบมาซื้อแล้ว
<laughs> มาทีไรก็ต้องแวะร้านนี้ตลอดเลย
ก่อนเข้าตลาดไปซื้อทุเรียนเรามาซื้อเนี่ย
อันนี้สามสิบ อันนี้ยี่สิบ
อันนี้มันสุกนะ
อ่า
เออ อร่อยดีด้วยนะแบบเนี้ย เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปอย่างนี้ป่ะ ช่วงนี้ทุเรียนมาเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าราคามันจะถูกจริงไหมจะแพงไหมอะไรอย่างเงี้ยเห็นเขาบอกว่าถูกอ่า
ในช่วงนี้ ป่ะ
ไป ร้อนจัง
ตลาดไอยรานะครับอยู่ติดตลาดไทเลย
นึกว่าเดินในตลาดไงเลยไม่ได้เอาหมวกมา
นู่นตลาดข้างในนู้นนะ พอเราเข้ามาตรงตลาดทางนี้เราก็จะเห็นเลยนะ ร้านเจ๊หนูจะใหญ่เริ่มเลยเห็นปะ ตรงป้ายทุเรียนตลาดเอ้ยถนนทุเรียนตรงป้ายถนนทุเรียน
นี่ไงขนมทุเรียน
อันนี้ก็เป็นถนนทุเรียนมีปีกส่งเลยนะแต่ที่เราจะมาซื้ออันนี้คือ เดินไหวไม่ได้มาเรารถ
ไหวไหวไหว
ต้องถามว่าเดินไหว นี่นะถ้าไซส์นี้จะส่งเก้าห้านะเห็นปะ
ป้าระวังรถนะ
เห็นไหมป้ายจะเห็นชัดเจนเลยครับ โอ้ยมีขายปลีกด้วยโลร้อยยี่สิบเอง นี่ป้ายเก้าห้า เดี๋ยวพอไทยเนี่ย เอออันนี้เก้าห้าเก้าสิบ
ร้อนมาก
ป้ายชัดเจนเลยข้างในร้อยสิบ ร้านเจ๊หนูร้านดังนะครับ อ๋อนะมียกแพ็คมีเป็นแพ็คเนี่ย
ก้านยาวด้วยนะ
สามแพ็คสองร้อย แพ็คก็มีนะไอ้มังคุดสามโลร้อย
เรียกว่า
ช่วงนี้ทุเรียนเยอะนะ อืม อืม เยอะเลยครับตอนนี้ นี้ส่งเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
นี่ไง
อ๋อร้อยสามสิบ
อ๋อร้อยสามสิบ
อืมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไว้ภูเขาไฟ
อ๋อภูเขาไฟ อ๋อภูเขาไฟร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบก็ไม่แพงนะเอาระวังรถระวังรถ
พี่น้ำบอกว่า ทุเรียนภูเขาไฟร้อยสามสิบ
อ่า ก็ไม่แพงนะ
อ่าเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าตรง ทุเรียนภูเขาไฟส่งร้อยสามสิบหมอนทองก็จะมีเก้าห้ากับร้อยสิบ
ป่าละอู
เยอะนะทุเรียนเพียบเลยช่วงนี้ อันนี้ขีดละสามห้านะ ข้างบนนี่แพ็คละร้อยนะน้ำ โอ้แพ็คละร้อยอ่ะ
จริงเหรอ
ใส่ว่า
แพ็คละร้อยจริงเหรอ
นี่ไง ขีดละสามห้าข้างล่าง ขีดละสามห้า ถ้าเนี้ยได้เป็นแพ็คละร้อย
อ่าข้างบนน่ะน่าจะร้อย
เอาวะ เฮ้ยเราเล็งไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเฮ้ยแต่เมื่อหน้าเนื้อน่าดีนะ
โอ้ไม่แล้วกูดูดิจริงร้อยร้อยจริงอยากได้นั้นอ่ะ
เอาวะ
ดูไปก่อนก็ได้
อ่ะดูก่อน
อืม อันนี้ค่ะ
อันนี้น่ากินนะ
อืม เอาปะเข้ามาเลย
ข้างล่างไม่ใช่วะ
อันไหน
ข้างล่างนี่ครับ
อันนี้เลย อันนี้เป็นขีดละสามห้าอ๋อจะเอาวะล่ะ ชี้เลย
ทั้งคนไปก็
อันนี้อันนี้ประมาณโลนึงอะ
ยังไม่ช่างเหรอ
โลกว่าเลยอันนี้ไหม ลองไหม หรือเอาอันนี้ ถ้าร้อยร้อยมันก็สามเหมือนก็เหมือนสามแพ็ครวมในแพ็คเดียวไง เจ้านี้ป่ะ
ไม่ได้ดูเนื้อมาเลย
แม่ดู
อันนี้กรอบนอกนุ่มใน
เนื้อแบบว่ากำลังกินพอดีอ่ะก็เอาไปเถอะเอาเนี้ย
อ่ะแล้วแต่
เอาไหนดีอ่ะ
อ่ะเลือกเอาพี่น้ำซื้อ
ป้าเอาไหนดีป้า
เนี่ย
อันนี้เหรอน่ากินนะ
อ่าน่ากินเอามาลองชั่งดู
อันนี้สองอันนี้สองอ่ะ
อันนี้เนื้อกำลังดีป่ะ
แต่เราจับได้
ดูหนึ่งแพ็คนะครับและสามห้า อ๋อแต่ได้
เอาพี่
แต่ได้แต่ได้
ลองแตะเลย
มันไม่ได้อุ้มไว้เหรอ
ไม่เดี๋ยวเขาก็ไอ้นี่ให้
ได้ได้โอเค อ่าชั่งดู
สี่ร้อยสี่สิบครับ
โลกว่า
อ่าลองดู สี่ร้อยสี่สิบ กินแค่นี้ก็จุกแล้วนะเดี๋ยวเอาแพ็คละร้อยก่อน เอาอันนี้แพ็คหนึ่ง
อันไหน
คุณเม็ดใหญ่แล้ววะเฮ้ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ได้ไปดูเดี๋ยวเราไปดูนู่นบ้างดีกว่า
เออ
อันนี้ปลาเลือกเลยนะ นึกว่าจะเอาวันนี้อ๋ออันนี้เกือบสองโลเลย มันหนักเหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูต่อนะพี่น้ำ
เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน
อ่ะเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าตรงนี้ก็จะเป็น แบบทุเรียนร้อยเดียว
เยอะเลย
ใช่ เราได้ไปแพ็คหนึ่งละได้ไปโลหนึ่งโลหนึ่ง
เฮ้ย
อันนี้แบบว่า โอ้แต่ป้ามันหนักเนาะ เมื่อกี้ผมว่าถ้าเป็นถาดใหญ่ๆที่เป็นเม็ดใหญ่ๆก็ประมาณโลครึ่งอ่ะ <laughs> อินทผลัม โอ้ย โหน้ำเม็ดเบ้อเร่อเลยอันเนี้ย
สองร้อยแปดสิบ
เอาปะ
ว่าลองชิมได้นะ
เหรอน้ำลองชิมนะ ชิมได้ไหม สองร้อยแปดสิบ
ขอเม็ดนึงได้ไหม ชิมเลยครับพี่
อันนี้ลูกค้าไหมคะ
คือ
อ๋อคนเตือนเนี่ยเอ้ยเม็ดใหญ่เงี้ยหวานแน่นอนหวานเจี๊ยบเลยอะ
ถึงยัง
หวานนะ
สองโลเป๊ะเลยพี่เดี๋ยวก่อนนะ เป๊ะเลย
ทั้งก็จืดหวานแล้วบอกก็หวานนะหวาน
เอาเป็นเม็ดใหญ่
อืม
ต้องต้องเลือกที่มันลายๆอ่ะพี่
ๆอ๋อใช่ใช่เราต้องเลือก เนี่ยลูกค้าเหมือนกัน อ่ะเลือกน้ำเลือกเลยตัดกิ่งได้เลย
ไม่แต่เขาตัดให้ไง
ไม่เขาตัดเองเนี่ยลูกค้า
ไม่ตัด
เออเนี่ยลูกค้าตัดให้
ชอบแบบไหนอ่ะ ชอบแบบไหน
ไม่ได้ใหญ่น้ำก็ดูเดี๋ยว
อ่ะ
พี่แบบนี้อร่อยนะเรา
อ่า อ่าใช่ใช่
มันจะสุกแล้วใช่ไหม ลายลาย
อันนี้อันนี้อร่อย
เดี๋ยวดูพี่น้ำซื้ออินทผลัมก่อน อ่ะเข้าถนนสายทุเรียน ถ้าเห็นป้ายข้างบนเลยครับเราจะเข้าถนนทุเรียนไอยราแล้วจะจะเป็นขายพริก ขายเป็นแพ็คขายเป็นอะไร แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนเลยยังเงียบๆเลย ฝั่งไหนดีวะ
คนใจเยอะเสาร์อาทิตย์เชื่อดิ
ฝั่งนี้ดีกว่า เราจะมาถ่ายแบบ เนี่ยแพ็คละร้อยเต็มเลย ขีดละสามสิบเอง
ที่เลือกได้ครับ
อืม
มันเป็นปูก็ได้ครับ
อืม เดินเลย ร้านเดินก่อน
อันนี้ก็น่ากินอ่ะ เห็นไหม ขีดละสามห้าเออ
อันนี้น่าจะโล เอาปะล่ะ
เนื้อมันน่ากินอ่ะ เอาอีกแล้วเหรอ
เนื้อแข็งวะ เราไม่กล้ากดเลยกลัว แต่อันนี้ร้อยหนึ่งเอาว่า เฮ้ยร้อยหนึ่งนะนะ
เออร้อยหนึ่งก็น่านะ
เอาร้อยหนึ่งก่อน เม็ดเล็กๆ ขีดละสามห้า ปะ จ่ายตังค์ เยอะไหมปะถูกไหม ได้อะไรบ้าง
ได้ขีดละสามสิบบาท
เยอะเลยตอนนี้เต็มไปหมดเลย
รอบที่แล้วเรามามันยังแพงอยู่
เออ แล้วมันก็จะมีเมื่อกี้ที่ผ่านก็จะมี มีสองร้อยห้าสิบด้วย
ขีดละสามสิบ
อันนี้เราขีดละสามสิบแล้ว
เลือกได้นะคะ ได้ค่ะ
ครับ
จับดูได้นะคะ
ให้โลกว่าแล้วน่ะ
โลครึ่ง โลหนึ่ง
ไม่ถึงอะค่ะ
เนี่ยแพ็คก็สองร้อยห้าสิบ
ได้ค่ะ
นี่เนื้อดีเลย
โอ้ไม่เท่ากันเลย
ทั้งลูกเลย
ขีดละสามเก้า
มีร้อยแปดสิบด้วย ตอนนี้ขีดละสามห้าสามสิบเต็มเลย
อ่า ซึ่งก่อนหน้านี้สังเกตได้เลยนะ นู่นน่ะหกห้าเจ็ดสิบนะเมื่อก่อนก่อนหน้านี้
ใช่อันนี้แพ็คละร้อย
ภูเขาไฟขีดละสามสิบ
ดูแล้วเลย
เอาว่า แข็งแข็ง
โอ้มันแข็งเนี่ย
เอาวะล่ะ
ไม่เอา
เดี๋ยวดูก่อนนะแม่ค้าดูก่อน อันนี้สองร้อยห้าสิบ ตอนนี้ก็ถูกนะ
อืม
เฮ้ยอันนี้ใช้ได้นะสองร้อยห้าสิบเนี่ยเต็มลูกเลยเอาว่าน้ำ
มันใหญ่ยิงวะ
อ่าแพ็คสองร้อยห้าสิบไปแพ็คหนึ่ง
อย่าชวนดิ ชอบถาม
เอาไหนบ้าชี้เลย จะลองกินแข็งบ้างไหม
เออเนี่ยได้
ไอ้ภูไง
โอ้โห
อันนี้อันนี้อันนี้ได้
อ่าภูกลับด้วยวันนี้อ่ะเอาไหนบ้าเอาไหนบ้าชี้เลย
อ่า
นี่ไง
อ่ะเอามา เฮ้ยมันจะแข็งเหรอจืดวะ
ไม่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 มีนิ่มมี
มีมีนิ่มอยู่หน่อยเดียว
เอออ่าโอเคอ่ามาเอามา
นิ่มนี่ เอานี่นะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบน่าซื้อนะ อันนี้ไม่แพงนะเนี่ยสองร้อยห้าสิบถ้าบอกว่าถ้าเกิดซื้อก็คือเป็นลูกเลยนะทั้งลูกเลยนะ
ลูกนึงเลยแหละเนี่ย เท่ากับลูกนึงเลยเนี่ย
สองร้อยห้าสิบ
เนี่ยดูดิ
พนักงานถือกับเราตอนนี้ <laughs> อ่วมเลย เอามาถือของ เอาฟ้ามาถือของ
นี่แพ็คละร้อยแพ็คละร้อย
เอาไปร้อย อันนี้จะนิ่มเลยป้าเหมือนหน้าเป็นทำกะทิได้นี่นี่นี่ถ้าทำน้ำกะทิพวกนี้
ไม่นิ่มเท่าไหร่ไม่นิ่ม นี่ก็ดี
ก็มีใคร จะซื้อไปทำน้ำกะทินะครับ
มันนิ่มแล้ว
นี่ไง
ไม่เอานิ่มไหมบ้าง
ไม่นิ่ม
ไม่เอาไม่เอาอะ
ไม่เอาเหรอ
เยอะแล้วโอ้โห เละเละคอยแล้วซื้อไป นี่กี่แพ็คกันเนี่ย
หกแพ็ค
อ่าเดี๋ยวดูใหม่ดูร้านมีดิ เละไปมะนะเละไป อันนี้ป่าละอูขีดละสี่สิบ
เนี่ยป่าละอูป่าละอูร้อยหนึ่ง
ทุเรียนป่าละอูนี่นั้นเลย อันนี้ป่าละอูอ่ะเปล่าวะ
หืม
อ่าดูนะ ป๋าอยากกินไหมป่าละอู
ซื้อให้มัน
อยากกินไหมอ่ะลองดูป่าละอูแล้วจำด้วยนะเดี๋ยวไปปนกันนึกไม่ออกแล้วป่าละอูอะไร
นี่ไง
อ่ะโอเค อ่ะป๋าอยากกินป่าละอูจำไว้นะอันนี้คือป่าละอูใช่ไหมป่าละอูใช่ไหมครับเพราะว่า
อืม
เขาเรียกหมอนทองป่าละอูเหรออ่าโอเคหนึ่งแพ็คป้าจำลายไปด้วยนะ <laughs> ได้จืด โหเยอะเลยครับ ไหนป้ากี่แพ็คละสองแพ็ค โอ้โหนี่อีก
แพ็ค
สี่แพ็คให้น้ำถือบ้าง
อันนี้อันนี้อันนี้หนูถือถือเองป่าละอู
ป่าละอู
เดี๋ยวจำไม่ได้
เดี๋ยวรอให้ป้าชิมเดี๋ยวเป็นไงป่าละอู อันนี้ขีดละสามสิบ อันนี้ประมาณโลหนึ่งสามร้อยก็เหมือนว่าเราซื้อลูกหนึ่งนะ เยอะครับตอนนี้โอ้โหซื้อทุเรียนถูกมาก
สามสิบหมอนทอง
ช่วงนี้เป็นช่วงทุเรียน
ก้านยาวอ่ะ อืมอู้ใหญ่
การยาวไม่ได้ติดราคาเนี่ยน่าจะไม่ใช่
อู้ใหญ่มากเลยอ่ะ
เอาแพ็คละร้อย
ไป
เยอะอยู่เยอะอยู่
อ่าใช่
อันนี้ก้านยาว
ก้านยาวค่ะ
ก้านยาวขีดนะ ห้าสิบบาท
ระยอง
ระยอง
แพ็คละร้อยห้าสิบ
อันนี้ก็เนื้อดีเนี่ย เนื้อดี
สามกล่องพันหนึ่ง
สามกล่องพัน
ครับพี่ สองพัน
โอ้โหสามกล่องพันนะ ซื้อนี่เหมือนได้ทุเรียนไปสองลูกสามลูกเลย
ไม่แค่คือเนี้ยสามลูกแล้วเนี่ยสามกล่อง
คุ้มมากเลยมาเลยตลาดไอราตอนนี้ก็หึมเลย
ตีไป
เนี่ยโคตรถูกเลย
ไป เยอะเลยครับขายปลีกก็มีเป็นลูกก็มี
ไว้ป้าเขาเจ้าเนี่ย
อ่าลองดู ก็คือใครมาซื้อเป็นแพ็คตอนนี้โคตรคุ้มเลยเขาบอกไอ้เดีย กินกันแบบจุกๆอ่ะ
อ่าตอนนี้ทุเรียนถูกเลยรีบมาเลยนะ
อืม
ครับราคาลงราคา
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นทุเรียนใต้ยัง
ใต้เริ่มเข้ามาแล้วพี่
และแต่จันทร์ป่ะ
อันนี้ของระยองครับ
อ๋อยังระยองมีของอยู่นะอ๋อโอเคโอเค เขามีถึงเดือนอะไรไม่รู้ระยอง
ระยองประมาณเดือนหน้านี้ก็
ซาอะไรอ่ะซาอะไรอ่ะอ๋อ เดี๋ยวเราจะไป เที่ยว ตลาดเขาดินระยองไปดูตลาดขายส่งทุเรียนนะ อังคารหน้า
นี่สองร้อยเนี่ย
อันนี้สองร้อยอันนี้เป็นแพ็คเลย แต่อันนี้มันจะเละ อันนี้เป็นเอาไปทำน้ำกะทิได้นะ โหแต่ซื้อเนี่ยดูร้อยเดียวดิ
นี่สามห้าโคตรสวย
คุ้มเลย
ขายร้อยนี่นี่สองร้อยเนี่ยเหรอ
สองร้อย อ่ะเดี๋ยวไปดูตรงนู้นต่อราคาอันนี้เป็นราคาแพ็คแล้วกัน
อืม
เราจะพาไปดูของเฮียตี เขามีทุเรียนลูกละร้อยอีกแล้ว <coughs> ซื้อเป็นลูกได้เลย ทุเรียนลูกละร้อยนะคลิปนี้นะ อ่ะตรงไป ร้านเฮียตีจะมีทุเรียนลูกละร้อย ซึ่งแต่ก่อนที่เรามาเราไปถ่ายร้านเฮียตีจะมีทุเรียนลูกละร้อย จำได้ป่ะคลิปคลิปลูกละ
ก่อนก่อนที่
อันนี้ก็มีนะทุเรียนลูกละร้อยแพ็คละร้อยตอนนี้โหมหากาฬมากเลย
ก่อนที่ทุเรียนจะแพงอ่ะรอบนั้นเราก็ซื้อไปลูกละร้อยของร้านเฮียตีเนี่ย
ใช่ เนื้อดีด้วย
เฮียตีก็ไปดู
นี่อ่ะ เอ้านี่ลูกละร้อย
ก็เฮียตีไง
อ๋อของเฮียตี นี่ลูกละร้อยซื้อ ลูกละร้อยลูกละร้อย แต่ไหนมีน้อยนะมีลูกละร้อยนะ แต่ใครมาก็ยังมาได้นะเฮียตี ขอบคุณครับ เห็นไหม ชาตินี้ก็จะเป็นแบบส่ง เฮ้ยอันนี้ทุเรียนอะไรอ่ะเราดูไม่เป็นอ่ะ หมอนทองระยองเนื้อดี น้ำถ่ายรูปเลย รูปด้วยรวมอ่ะ โอ้เยอะเลยครับ ฟ้าเนี่ยมีอีกนะ ฟ้า
ฮะ
เนี่ยมีอีกนะ
อะไรนะ
หมอนเนี่ยเป็นแพ็คอะ เยอะเลยป่ะ นี่ของแม่มณี อันนี้แม่มณี ร้านแม่มณี อันนี้หมอนทองระยองวะ
หมอนทองจ้า
ระยอง
ทองยะลาจ้า
อ๋ออันนี้ตอนนี้โลอะไร
นี่ราคาซองก็ร้อยเดียว
ร้อยเดียวอันนี้เขาเรียกว่าลูกลูกลูกอะไรนะ
ลูกเล็กจ้าลูกกลาง
ลูกเล็กอ๋อ
ลูกกลางลูกเล็กก็แปดสิบห้าสิบบาท
อันนี้เป็นหมอนหมอนทองใต้เก้าสิบบาทร้อยนึงนะ
ลูกกลาง ค่ะไอ้โลโล
ร้านแม่มณี
ราคาสองร้อยหนึ่ง
อันนี้ก็ร้านดังนะเนี่ยแม่มณีปะ
ร้านไม่ไม่นี่จ้า
ใช่ ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวลง
เขาขายยกเข่งเหรอ
ไม่อันนี้อันนี้ป้าไปขายต่อมันมีเก้าสิบมีร้อยหนึ่งอะไรเงี้ย
ไม่เขายกเข่งเลยนะ
ยกเข่งห้าสิบโล แต่มันสุกไม่พร้อมกันนะ ผม นี่อันนี้เก้าสิบเห็นป่ะ
แต่ต้องยกเข่งไง
แต่ว่าต้องต้องยกเข่ง ถ้าอันนี้แปดห้ามันจะเขาเรียกว่า ตกไซส์อ่ะ ไซส์มันจะใหญ่เกินเนี่ย ร้านแม่มณีร้านดัง ขอบคุณครับ ตอนนี้ร้านเฮตี ร้านเฮตีก็ โอ้โหทุเรียนเยอะเหมือนกันนะถ้ามาแต่ก่อนยังไม่มีเลยนะ
จ้า
นี่ก็ร้านเฮตี ราคาน่าจะคล้ายๆกัน ราคาน่าจะคล้ายๆกัน สวัสดีครับ
ทุเรียนร้อนๆเลยเฮีย
ช่วงนี้ทุเรียนเยอะเลยนะทุเรียนเยอะเลยนะ
ครับอันนี้ส่งออกครับ
อืมอ๋ออันนี้ไปส่งออก
ได้ส่งออกนอก ครับ
โอ้ช่วงนี้ทุเรียนมาเยอะนะครับช่วง
ครับเริ่มเยอะแล้วครับพี่
สองอาทิตย์ก่อนยังเงียบๆอยู่เลยนะ
ก็ตอนนี้น่าจะเข้าเป็นทุเรียนใต้แล้วครับเริ่มเข้าใต้
อ๋อเป็นทุเรียนใต้อะทุเรียนระยองเริ่มหมดแล้วนะ
ครับมีครับมีแต่มีน้อยจะแพงครับราคา
อ๋อ จะหมดรุ่นแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณครับได้ครับ นี่ฟ้าแพ็ค นี่ของร้านเฮติ เฮติมีอะไรบ้าง น่ะเดี๋ยวที่จะมี ที่ร้านเทแกนเนี่ยได้ซื้อประจำ ของเฮติตอนนั้นมาถ่ายลูกละร้อยเขาเต็มเลย เขามีทุเรียนอยู่ช่วง
แล้ววันแรงงานอ่ะลูกระบาดด้วยนะ
วันแรงงานลูกละสิบบาทหรือบาทไม่รู้จำไม่ได้ ได้วะคนเป็นพันอะ แล้วเมื่อกี้ก็ถ่ายเขาให้แล้วลูกละร้อยคนดูเต็มเลยคนมาซื้อเต็มเลย เขาจะมีโปรโมชั่นโปรโมชั่นเหรอ
เขาซื้อมาลูกใหญ่กว่านี้อีก อินทผลัมอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ลูกใหญ่นะ
ของเราใหญ่กว่า
อินทผลัมตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ สองร้อยแปดสิบ
สองร้อย
สองร้อย
โอ้
อ๋อแต่ต้องยกหมดเลยป่ะ อ๋อเราซื้อไปขายต่อใช่ใช่อันนี้ยกยกช่อเลยสองร้อย ไม่ได้แบ่งขาย <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้ทุเรียนเขียสี่ห้า
ไปค่ะมาดูมาดูร้านนี้นะ
โอเค อ่ะดูร้านนี้ทีมา เอาอีกแพ็คมา อ่ะไปดู วันนี้ป๊าป๊าเต็มที่ไม่ต้องกินข้าวนะ กินกาแฟไปแล้วปึ๊ก อ่ะเอาอะไรปลาเลือก นี่อันนี้ก็ได้นะป๊าแพ็คร้อยห้าสิบ
อันนั้น
แพ็คแปดสิบมันเป็นกะทิมันนิ่มไหมมันนิ่มไหม อันนี้อันนี้อันนี้เท่าไหร่แม่ค้า
ร้อยห้าสิบไม่ใช่เหรอนะ
แม่ค้าอันนี้เท่าไหร่ อ๋อร้อยห้าสิบป้าเอาอะไร อ๋อข้างบนร้อยหนึ่ง
ไม่
เอ้ยข้างบนร้อยห้าสิบนู้นร้อยร้อยเดียว อ่ะป้าเอาไหน
ไปนะครับ นี่แปดสิบ
อืม
หรือยังไม่ตัดสินใจแล้วแต่ป้านะ
อืม
อันอันนี้เป็นขีดอันนี้เป็นขีดนะ ดูอันนี้ก็ได้แล้วป้าเนี่ย เอานี้เปล่า เออลองดูก็ได้ ป้ากำลังเล็งอยู่ว่ากูเย็นนี้ไม่กินข้าว คำนวณใหญ่ คำนวณใหญ่ สรุปคำนวณมาตั้งนาน ได้ลูกช้ำ
ร้อย ร้อยห้า
อ่ะโอเค
อันนี้ร้อยหนึ่งกับร้อยห้าสิบ
โอเคอย่าลืมช่วงนี้ตลาดทุเรียนลาทั้งปลีกทั้งส่งโอ้โหเพียบเลยทั้งใต้ทั้งระยองอะไรมาเต็มเลย ใครสนใจก็
ใครที่เป็นคอทุเรียนเหมือนเราอ่ะรีบมาเลยนะ
ไหนป้าด้วยไหนได้อะไรบ้างโอ้โหดูเลย
รีบมาเลยนะทุกคนเพราะว่า
อันนี้ไม่ต้องกินข้าวกันเลยนะ
ถ้าเกิดว่ามาช้าเดี๋ยวทุเรียนมันจะแพงกว่านี้ตอนนี้กำลังถูกใช่แล้วพอหมดหมดรุ่นแล้วมันจะแพงขึ้นน่ะ
เดี๋ยวมันจะหมดมันจะหมดรุ่น รีบมารีบมาตลาด
รีบมาเลยตลาดไอยราคลองหลวงปทุมธานีค่ะ
โอเค โอเคขอบคุณครับ
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
มาแล้ววะบายหนึ่ง มาแล้ววะ โอเคป้าว่าเออ โอเคแค่นั้น